มักอันใดเวียบ่มักอันใด
เป็นเบื้องไงเจ้า
โอเคพี่น้อง
หืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสมองสุบอนสุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับทุก
ไอเตยเห็นเราสียังไม่บอก
เป็นข่อยอยู่บ่
ท่านเข้าสู่ช่องสบู่ Channel
หึ
เมื่อนี้กะ
สบายดีเด้อพี่น้องปองปลายบัสกุสุคนมาเด้อมากินปลาเผา
น้องป่วยนะ
บ่เห็นข่อย
ยืน
มา
ปลา
อยู่
เด้
เผา
หัวจะ
อมากินตับมา
หมูหัน
จะยืนอยู่จะมีคอจะได้เขาหัวจะได้เขาอยู่บ่
เห็นอยู่ข่อยขาวอยู่
บ่
ไม่ได้ขาว
อัน
งาม
สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินปลาเผา ไก่ย่างหมูหัน
เจ้าคือสอง
วันเกิดโห
วันเกิดมื้อนี้
หมูหันว่ะแล้ว
หมูหันสามโตว
หมูยังไง
ปล
กระปุ้นหาสิบ
ตายแล้ว
า
โลมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินหมดทุกขู่สุคน
หมูสันชัน
ผักกะสามสี่โลมา
อันนี้นะ
ไอ้หมูจะไปเยอะไปย่างผ่านหน้ากล้องแม่มัน
เด้อแซ่บๆน้ำกัน
ไอเตา
ป้าพี่น้องเมื่อนี้นะวันเกิดน้องเวีย
ไอเตาอืม
อ้าวเอาไอ้
ที่วันเกิดนะมื้ออื่น วันที่เก้าวันที่สิบเก้าพี่น้องเอ้ย
เอาเป่าเค้กได้แม่จังกินเถอะวะ
แต่ว่า
อ้าวเขาเว้าก่อน
แต่ว่าอันเฮามาจันมื้อนี้เพราะว่าจันยากหวานเขาวหวานก้าเนาะพี่น้องเฮาก็เลยกินมื้อนี้เพราะว่ามันมันว่างมื้อนี้สะโบก็เลยสิ
เดี๋ยวไอเตาเลย
พาลูกกินวันเกิดมื้อนี้กินกับบ่มีหยังหลายพี่น้องกินสบายสบายกับครอบครัวอะมีปลาเผามีข้าวปุ้นมีลูกชิ้นเท่านั้นแหละ
อืมไอเตา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องสบายสบายกินแบบสไตล์ครอบครัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังหรูหรา
อันนี้บ่อยสั่ง เพราะกูสั่งอันเดียวแบบนี้เนี่ย
อ่า ก่อนอื่นก็ขอบอกขอบใจซาโบพากับบาโลตัสเนาะซื้อเค้กให้น้องเวีย
ตั้งกลุ่ม
อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะ
ซื้อเค้กให้น้องเวียหนึ่งก้อนเนาะ
เป่าเค้กที่ย่างปลานะแม่เอาไปนั่งน้ำแม่ปะ
เนี่ยหนวดก็มีเด้อ
มามา เค้กหนึ่งก้อนเนาะพี่น้องมูลค่าหนึ่งสองร้อยบาท
แกก็มีได้แหละ
เอาเอาเข้ามาได้แม่
เหี้ย
มามา
อืมเห็นเขาอ่ะเอาเพลงอีหยังไม่
อืม
อืมลากิน
ยายไปเอาเสเบยดูอ่ะถั่วนี่อ่ะ
มันจะบอกค่าคอมันบอก
ลากิน
ถั่วเอาบ่วงบ่ได้เอาไป
ว้าว
เอาบ่วงนี่เอาไป
มามานั่งพี่ลูกร้านลูกกล้องเขามาคน
มาคิว
เอาบ่วงเอาไปทั้งพูดใส่ได้ถ้วย
เขามา
ถ้วยน้ำจิ้มคือบ่มี
เอาเค้กก่อนแล้วว่าจะกิน
ปี้
เออเป่าเค้กก่อนจังกิน
ปี้
เอาไว้ไปทางนั้นเนี่ยเอา
เอาเค้กมา
อย่าพาเอาร้านจะผูก
รถเลย
เอาเพิ่ม
อยากปี้
มานั่งลงเอาเค้กมา
เดี๋ยวจบบ่
มานั่งลงนี่นั่งให้มันเป็นวงนี่
เอาไอเวียต้องอันนี้แม่ก่อนจังคอจังเป่า
เฮ้ย มันมีกระจกสองทาง
จะมาข้อขม่ากับไปซื้อแพร่มากาบเลย
เฮ้ย เฮ้ยคิวมันมีกระจกข้างหน้าข้างหลัง
อันนี้ผักแพรดูต้นผักแพรนะลูก
เอามา
มันเบิด
ไม่ใช่จะถ้วยถ้วยก็บ่วง
เอ้ยนี่อุ้มร้านจะไปไหน
เรื่องมันเป็นอดีตข้างหน้า
ไปเอาถุงลงไป
ถุงมันอยู่ใช้ถุง
มันโผล่อีกกระตุกเลย
มา
นี่
เอาเอานางลาก็ให้อ่ะ
เอานาง
นี่
เอาเอาโทษด้วยพี่น้องมา
แม่นแม่น
เอาพระแพร่นี่นะพระแพร่ภาพสบาย
นี่บึ้งบึ้ง
เอาไปเลยนะแมวตัวนี้นะมึงนี่มึงกลับ
น้องเวียตอนนี้ก็อายุสิบครบสิบสี่ปีพี่น้องเอ้ยครบสิบสี่ปีเป็นบ่าวน้อยแล้วหากว่าท่านจักท่วมเลยเอายังพันได้เป่ามากินก่อนเลย
จักนั่นแหละก็ยังสิบ่จัก
ค่าแสดงว่าโดนนะ
ถึงเวลาเตะบ้านยังหูว่าเวลาเตะบ้านเอาบ่ใส่ใจ
โดน
นี่จะเอามาให้เลย
เวลานั้นเวลานี้บอก
อืม
โอ้ย
เอาอันนี้ก็ดียังพันได้ถึงเวลามีแต่กูมาหยิบบ่ะ
สีคือมันเล่น YouTube
โอ้บักเวียมันยังหยิบได้
เฮ้ย พี่เบิร์ดขยันนะ
อืมเป็นยังของวันเกิด
ไอ้เขาเลยเบื่อ
มันมาทัน
จัง
ย่านกันลืม
เอาไหม
เจ้าของมี มีส่วนเกี่ยววันเกิด
เอากล้องมาถ่ายรูปไว้ในมาแล้วนี่
ว่าแม่งเงินชื่อเอง
เอาถ่าย
บังคับบ่เป็น
ถ่าย
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวพิษบอล
เบิ่งเบิ่ง
เลื่อนแห้งเลยอายุเลื่อนเลยอายุล่มเลย
บ่ บ่ไปนี่ไปอยู่จะพี่อันนี้จะอันนี้จะพี่
สี่สิบเอ็ด
กินต้องเอาเนี่ยมันออก
เออนี่นี่หูเราชีวิตอะไร
ปัญหาเว้ย
เบิ่งว่าจะสอบ
เร็ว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 
มันไปจอบที่
เอาขามันลงแล้วมันจะงาม
มันไปจอบที่
มันกระจอกนี่
เอาแกแล้ว
มันตึงเอาลง
สี่สิบเอ็ดบ่ไปนี่
อืม
เอาออกจากกล่อง
หนึ่ง
บริถือเงินมานำบาทนี้
อืม
ไปเตรียมกระไพ่มา
กินโลด
เดี๋ยวเพิ่งจะหน่อย
มันมีวันเกิดนำเด่น
ป้าแม่เอาออกไปมือจัน
เกิดภาพสี่แสนโอ้เย็ดเป็น
สูตรเสร็จแล้วนี่
มึงก็ไปเอาลูกโทรศัพท์มาถ่ายได้ไหมบ่อยากโพสต์ลง
โอ้
นี่นะนี่เจ้าส่งกันสิ
บ่ มึงจะเวย
สี่แสน
ของปลายิ้ม
กู
ไปนี่ไปส่งให้เจ้าเจ้าส่งให้เรา
กล้องงามอยู่ของอันนี้
สี่แสน
อืมบ่งามกูบ่เอาไปออก
กล้องเจ้า
มันสดแต่แล้วแอบแบดมันคาออกโลก
สี่แสนกับแม่เนาะ สี่แสนก็จังร้อยเกือบพัน
กล้องบ่งามกับบ่งามเด้อ
เอาบัดนี้อ้ำคือบ่ได้กินลูกศิษย์คือ
เจ็ดแปดร้อย
นั่นแหละ
ได้กินไข่
เบ้าแล้วไหม
เหนื่อยเหนื่อย
อ้าวว่าได้ได้สะ
มื้อนี้เอาก็ซ้อนมัน
มือในวันเกิดของล
มื้อนีู้ไข่มื้อนี้วันไข่วันเกิด
กเป็นวัน
โอ้
เออค่ะวันเกิดโลดมันต้อง
มื้อ
มือมันเกิด
ค่าย
วันไข่วันเกิด
ลูก
มือวันเกิดของลูกเป็นมือเจ็บของแม่มือนี่
เป็นมือเจ็บของแม่
มาขอบุญขอคุณ
โอ้ยพันเนาะอะไร
ขอบุญขอ
เหตุยังไห้
เนาะ
ขอบุญขอคุณ
กับบ่ให้มีบาปมีกรรม
เป็นผู้เบิ่งงานแน่
เฮ็ดยังไงกูไม่บาปไม่กรรม
เหตุยังก็ให้ขึ้นให้เกินให้
เอียงวะ
เฮ็ดยังกับ
ให้ให้ขึ้นให้
โอ้
เน็บ
ฟัง
เกิน
เฮ็ดยังก็ให้ขึ้นให้
ฮะแท็กหากินเลย
ให้แม่ร่างกายแข็งแรง
เกิน ให้แม่ร่างกายแข็งแรง
ใช้เงียบนะใช้ยำเลย
เอาแยบระบาด
อืม
เว้าหยังก็
ให้ห่างให้มี
เสือพังตัว
เงียบ
ร่ำรวย
เอายังก็สิเชื่อฟัง
จะล่อน
เออจะเป็นลูกที่ดี
ไปไปยำไป
เป็นหงโพมไส้
เป็นลูกที่ดี
ตั้งใจเฮีย
ให้ลูกให้เต้า
เลยมันจะ
น
ตั้งใจ
ให้เป็น
ให้อยู่น้ำ
เรียน
ให้เป็น
ลูกไปโดน
ไปอยู่น้ำลูกไปโดนๆ
ให้เป็นหุ่มผมพ่อผมใจ
ๆเออ ให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้ะ
ให้เจ้าเป็นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อ
อ่ากราบลง แม่ก็เว่าแล้วแม่บัดนี้
เออ อยู่ดี
เออ
อ้าวให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเป็นสาวรักให้ครอบครัว
มีแฮง
บัดกูกูก็ว่าเป็น
ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
อยู่จะคิดเวียกคิดงาน
ให้ จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่แน่หนึ่งข้าวปลาไผ่ซอยแน่
เหมือน เหมือนเตะกระโต๊ะตบตบ
อย่าสอดอย่าสอด
เอออย่าเป็นหัวหน้าเด็กน้อยหลายให้หูจักความเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ว่าไม่ยิ้ม
เออ
โว้ย
พังความพ่อความแม่
บอกมามึง
ให้เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่
คลิปนี้เป็นคลิปเรียวนะครับ
เอา บ่ให้มีบาปมีกรรมเอออายุหมันควันยืนอยู่ดีมีแห้งจ้าถูกเรียนเก่งๆให้มันได้
คลิปนี้มีดราม่าได้พี่น้องเอ้ยน้องก็ด่าอ้ายวันนี้
ให้นะแม่บัดนี้เออนิดบ่มีแม่
พึ่งพาอาศัย
บ่แม่กู
มาเป่ามาไต่ในใช้เทียนเป่าเค้ก
ผูกแขนนะแม่ มึงเป็นแม่
น่ะ
เทียน
ผูกแขนนะลูกมึง
เอาเทียนเป่าก่อนมันเป็นตี
เอาคือว่าต่อใส่อันนี้บ่
ผูกแขนนะลูกมึงนะแม่ มึงจะกินข้าว
เอากระเป่าเทียนก่อนมันเป็นตี
น่ะเฮีย
ว้าว
เป่าเค้กเป่าเค้ก
มาเสียบเลย
เบียร์โคตรควง
แม่น
เอายำยำยำกินรถช็อกโกแลต
เอาอีเอาไปใส่
น้ำน้ำพอ
ต่อในเฮือน
Happy birthday
เฮ้ยยุงกินลูกเด้อ
Happy birthday to you
ยุงอยู่ในเนี่ยลายแต่ ได้น่ะ
เปิดแกะ
บอกโจยเขามันกินยากนะเก็บไว้ให้มันให้มันกินน้ำลัง
จะอัน
บ่ยากดอกสรุปเคนนี่
สิบสี่ปีเสียบโลดเสียบให้มันเบิด
Happy birthday to you
สิบสี่ปี
ไปเอาสวยไปไปนั่งคนน่ะในตู้นั่นน่ะในที่หมอนั่นน่ะมันกิน
อย่าลืมถ่ายรูปด้วยตอน
ใส่สามเหลี่ยม
ขอโทษไป
น่ะใต้เทียนนี่
ใส่สามเหลี่ยมก็พอมันจะงามใส่ลายมันก็โหด
ใส่ลายๆโลด ใส่มันเบิดโลด มันอายุลายน่ะมันสามเหลี่ยมมันสำหรับ
เออเอามาโลดนะ
มันหก
เด็กทางน่ะกระจกรวบรวบเลย อ่ะ
ในหัวเสาหันเดมองเสาน่ะ
มันพวกเสาเลยเต้ใส่ถ้วยสดแล้วนะหมู
เป็นตาหัวพี่น้องเอ้ยเห็ดหยังกัน
ตึ้งตึ้ง ตะตึ้งตึ้ง
มันบ่
สบายดีป่าลุงสบายดีเด้อป่าลุง
บ่แม่นครอบครัวพอดีมันก็เลยวุ่นวายแน่นี่แหละ
อิหยัง
ละแอบรายงานโตเด้อป่าลุง
เอาเลย
เอาเลย
ก็เอาเทียนตัวหนึ่งนะจุซะก่อนจุตัวหนึ่งแล้วจะเอาไปจุใส่แต่ละอันละอันน่ะเห็ดปุ๊บ
กระชาก โอ้ ยดอกห้าดอก
ปิดดีๆนี่เบียร์
อ้าวมันเปื้อน
จุแล้วก็เอาลงหลุมด้วยบัดนี้หาทางมือ
จะคิดถือของไฟบ่ก็บ่
ไปเป่าไม่เห็นบัดนี้
ก็บ่ต้องใส่ให้เหลี่ยมนะก็เอาออกเลย
เออมันงาม
อืม
ก็ต่อต่อไปเอานี่นี่นี่
เอาจูดบัดนี้
เด็บนี่มันถี่พวดมาไหว
เออขนม
มือซื้อเวียน่ะหายไปแล้ว
อืม
นี่ดิ
บ่ได้หายเลยสวย
ปักซื้อปักหมุนหมดซื้อเวียแถว
กัดเลยเอา เอ
อ่ะมัน
นี้
อ
คือหยดใส่ถ้วย
อันนี้ไปไป
กะเพราต่อไปไว้ที่ต่อไปให้มันเบิดผูกโอ้ยใหญ่เลยก็ยัง
ตายแหละกินเทียนบนละกู
แต่บอกยังก็ดีใส่นะแม่นะอายุสิบสี่แล้วก็ดี
เสียง
เอาออกมาแต่ก่อนให้มันหยดสิบสี่ไอคิวกับสิบห้าหรือว่าเหลือกับปีหนึ่ง
ปิดไฟปิดไฟ
เอาย่อนะแม่ถ่ายรูปเอามวยถ่ายรูปเอา
สิบสี่ปีเต็มเลยนี่ ฮะ ใช่ละโทร
เอ๊ะ
เอา
คนหอดเลย
กำลังอย่างสิบหกจัก
อ่ะเบิ้งเบิ้งไอ้เบี้ยถ่ายรูปไอ้เบี้ยถ่ายรูปยืนยืนยืน
เอาถ่ายเดียวมันซะก่อนเอา
ยืนยืนยืน
ไอเบียร์ไอไอเบียร์ได้
ยืนยืน
ถ่ายเดียวมันก่อนย่อคืน
แต่แลนบ่แลนตัวไหน
อย่าลืมอ่ะ
แลนประมาณสองร้อยปีล่ะ
หนึ่ง
อืม
สอง
อันน่ะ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 
ยิ้มแน่ อืมโอเค
อันน่ะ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 
ไพ่มันลายโพดมันโหลดหุงวะวะวะ
เอาถ่าย งามอยู่บ่กล้อง
เออไพ่มันลายมันหุงจนมาเห็นเค้กมันลายเกินเลยไพ่มันแห้งโพด
อ้าว
เออหยุดแม่ แม่แม่
ได้มัน
เจ็ดมัน
แม่
อ่ามามา
มันบอก
เอาปิด
มาร้อง
ขาว
ไฟหน่อยแม่ปิดไฟหน่อยแม่เออ Happy
เพลง Happy
Happy birthday
birthday
birthday to you
Happy birthday to
Happy
Birthday
you
birthday to
to
เอาเลย
Happy
you
Happy
Happy birthday Happy
birthday to you
birthday Happy
Birthday
birthday Happy birthday to
Happy birthday to you
you เปล่า
อธิษฐานดีๆ อยากได้หยังอยาก
อธิษฐานให้ได้เมียรวย
อ่า
แน่กดกล้องผัดบ่ถ่าย
เป็นเมียแล้วรู้
Happy birthday
Happy birthday
ยกมือขึ้นสองมืออธิษฐานวันเกิด
to you
สิมายกมือเดียว
ๆอืมมันร้อน
Happy birthday
เหรอ
เปิดไฟเออคน
เอ้
เปิดไ
เออ
ว
ฟ
ร้อนร้อน
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินข้าวแล้วจึงกินเค้ก
มือจะติตา
เอาถอดออก
เนาะ
มันร้อนยังอะนะ
ไอ้ตี้นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
ตั้งไว้หากันได้
บ่ได้จึงถอดอ่ะ
นี่
ตั้งไว้
ร้อน
เอาไว้
ก็ได้ล้างตู้ก็ได้
แมวสิไปสู่
แล้วป้าเบียร์สิจก
เอา
ตู้เย็นมันเต็ม
ช็อกโกแลตไป
คือว่า
พักตัว
กิน
วันเกิดนะคือว่า
เอามามามาพี่มา
นี่เป็นบ่ช่วย
มา
ตอนนี้สี่สิบเอ็ด
อากูบอกเลย
งานที่หมา
มากินข้าวเข้ามาเข้ามา
อร่อย
หยุด
กูดี
แม่กินวันเกิด
ช่วยช่วยทำยังไง
อร่อย
ถ้าสิสี่สิบเอ็มอันนี้ก็งานที่หมา
แมวกินเด้อก็บ่ไหวถึง
วันเกิดห้าเกี่ยวเขา
อันนี้ก็แม่นะแม่เท่าเวียเนาะนี่เนาะ
อืม เขากำลังไปหน่อเลย
เออ คนงามได้เรา
เออคนงามได้ข่อย
ลูกด้วยวันนี้ โอ้ก็รออยู่
เอาเสยผมขึ้นดีๆดูมาสิผูก
กินกินมานี่กิน
เอาผูกแขนผูกแขน
แขนให้นี่ อ่ะนั่นแพ้กับบ่ถือ
เฮ้เฮ้
นี่
เอาเอาเอา
เอาเหยียบซะเด้อเค้กค่ะ
เอาเอาใส่ให้เมื่อวานถูกคุณอุ้มร้านนี่เอาใส่เงินชั้นสิบพันกีบ
ตีมันเลย
อ่าถือเอาคัน
ปีหน้าเราจะมาทำช็อกโกแลต
เอาเอาเข่าวมาใส่ให้มันแน่แน่บ่มีเข่าว
เขาเขาพูดโลด
เอาข้าวปุ้นนะใส่
ป้าจะใส่ร้ายแล้วบริกินกินเงินได้เว้ย
กูดีกินจริง
เอาจับหนึ่ง
อ้าวลูกซี่
ไหลแมวเด้อไหลแมวเด้อ
สี
เข่าวบ่ได้เอามาซะ
เอาข้าวพุกข้าวพุกถ่าย
เดี๋ยวกูได้ยินเสียง
เอาเอาเอา
เขาเขาเย็นมันให้กับใจเย็น
ข้าวปุ่นนี่ใส่
เอา คอยให้แม่มันผูกกันแล้วพ่อเราคอยยากน้องแอฟเนาะ
มาอยู่เลยเด้อทางนี้เด้อ
มา
ใส่กันเด้อ
อืม
อ่ะเอาจับเอาไอ้เบี้ยอ่ะจับเอา
แบมือมา
จับเอาไปจับเอาจับเอา
อ่ะอยู่ดีมีแฮงอยู่ดี
อ้าว
จับเอา
มีแฮง
เขาชิโลกกันได้ปะ
ให้กว่านี้
อ่ะให้เพิ่ม
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเด้
เอาจับเอาไอ้เบี้ยจับไอ้เบี้ย
อเบียเอ้ย
อ่า
เมื่อนี้ก็วันขายวันเกิดเจ้าก็ให้เจ้า
เงินอ้าย อืม
เดียว
อยู่ดีมี
วันเกิดวันเกิด
คืน
แห้งมีอายุวันนาสุขังพลังเด้อมันยืนมันยืน
สาธ
ให้เป็นุลูกที่ดีของพ่อและแม่เด้อให้
บ่อยากบ่อยาก
เฮียนเก่งๆเสียงให้ได้
ให้ค้ำให้คูณใหญ่มากก็ให้ได้พึ่งพาอาศัย
ให้ข้าไปพูดว่าง่ายๆว่าง่ายๆมากอกพี่หัว
ให้เป็นรักเป็นแหล่งให้ครอบครัวได้ใหญ่เป็นบ่าวแหละบ่แม่นสิแลน
อ่า
ไปเซ็งกด
เฮือแลนหืนอยู่
อ่า
บ่จักเวียกจักงาน
ว้าวยังให้มันเอาหูตรงเด้อ
อ่า
ก็ได้อีก
บอกหยังนะให้เอาหูใส่
อืม
อืมหมดหวัง
ปิดให้นั่น
ชั่วโมง
หวังหวังหวัง
ให้อยู่ดีมีแห้งเอา
อืม
หวัง
ตั้งใจเฮียน
กูว่ามันจีบเซ็ง
เอาป้าผูก
เด้อ
ได้เลย
มาเนี่ย
เอาผูให้
มันยืนมันยืน
ป้าก็ผูก
จนฟูจนไก่เกลี่ย
เอาอุ้มดูอ่ะ
ละว่า
ยังได้
ผูเอา
มา
ป้าใหญ่กับผูก
เบียร์
ก็ตอนนั้น
มานะแม่สูมาหาผูกแขนนี่
บักนั่นนั่น
เด็กน้อยพวกน่ะ
ให้กว่านี้ให้กว่า
นะ
บักดำ
นี้ดีกว่าเก่าเดียวเขา
นะ
เอาผายผูกแขนนี่
เด้ อ
นั่นนั่น
ผีชู
ผูกบ่
นั่นนั่น
คิ้วมา
เป็น
นะนั่นนั่น
ไม่ได้ถือเงินมานำ
นะ
บ่ต้องถือเงินก็มาผูกวันเกิด
ป้าผูกแขนหับจำเอาวันคายวันเกิดให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม
นั่นนั่นนั่น
มาไว้
ถ้าบอกเคย
สุขภาพแข็งแรง ให้ได้พึ่งได้อิง
ผูกให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง
สุขภาพแข็งแรงให้ได้
ไว้ไว้
เล่นเก่งเซ็งให้ได้
เฮ้ยเอาเงินมาผูกกันมาหน่อยเฮ้ย
ฟังความพ่อความแม่เด้
ร้าน ร้าน
อง่ายมากเลยก็ได้
นี่บ่เงินน่ะ
อ่าอ่าอ่า
มาใส่ให้จักหาพันมันใส่เนี่ยโอ้
เอา ให้ใหญ่
น้องคือผม
เพียงลุงจุงเพียงป้าเอา
เนี่ยมึงก็มาผูกมึงเลยมึงเป็นอ้ายกู
ก็มาผูกเอาอ้ายแล้วว่ามันเกิดอ้ายสิกินก่อนหมูว่าแซ่บแซ่บแซ่บว่ะ
กินเหนียวแมวโอ้ยบ่
บ่จะไปผูกแขนเอาอ้าย
อืม
บ่ได้
จักหน่อย
ไปผูกแขนเอาอ้ายอยู่ตีกินอยู่งับงับผูกแขนอ้ายอยู่ตี
เอาอ่อน เอาเศร้าหน่อยเนาะเนาะเศร้าไปเศร้ามาเนาะ
เศร้าล่ะเศร้าหน้าเศร้าหลังเศร้าไปเลย
ผูกแล้วนะ
อ่ะ
อะไรกัน
ถ้าไปเงินจะกลับมา
บ่ผูกแล้วเศร้าบ่มีเงินล้านก็ใส่เศร้าหนึ่งนั่นแหละ
สองเศร้าก็ว่าได้
สองเศร้า
อร่อย
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเก่าเอาเด้อเบียเอ้ยผูกแขน
อืมแอบไปนั่งน้ำป่า
นั่งลงนะแม่เบียร์ยังสิมายืนเจดีย์
หับจับแขนเอามื้อนี้ก็ฮอดวันเกิดแล้ว
กูแข่งเขา
ใหญ่อีกปีหนึ่งเลยบัดนี้ก็ให้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้ได้ผลค่าอาศัยเด้อให้เป็นคนหูผู้ดีเฮียนเก่งๆเว้านอนซ้อนง่าย
แค้นเขา แอบอย่าดื้อได้ลูก
เว้าหยังก็ให้พังแน่
เอายังบัดนี่สิเอายังบัดนี่เอา
ให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปข้างหน้าเป็นใหญ่ป้าให้เป็นเจ้าคนนายคนให้ร่ำรวยเมื่อหนาเด้อให้ได้เบิ่ง ได้แย่งให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เจะเลื่อนลุงเรื่องก้าวหน้าอย่าเป็นคนเว้ายากเข้า
แอมน้อย แอมน้อย
เงียนเก่งๆเด้อเอามายืนนี่
เอามาได้ได้เวลาตาผมแล้วคุณนาย
ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วเหรอจะได้บดี
ให้กูนี้ดีกดเขาเด้อเวียเด้อ
อืม
อืมโอ้ไปดีมา
ว่ายังเนอกบ้านนี้
เห็นนอกคนกระพืชเลยใช่ปะ
ไปอยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เป็นอ้ายกะ
ร่างกายแข็งแรงเออ
เป็นอ้ายก็บ่ให้ซ่าเนาะ
เออเป็นอ้ายบ่ให้ซาน้อง
อืม
ให้สอนน้อง
ไอ้ซาน้อง
ว่ามันหมด
น้องเห็ดบอดี้ให้เตะมันโลด
ว้า
เอาเขาเป็นอ้าย
กูเหม็นอ้าย
อืมอืมลูกกูก็เอะเอะอยู่
แล้วจบ
อืม
ไม่ต้องบอกยังไง
อืมมากินกิน
เบิ่งเบิ่งอันแนวใส่คนนี่เบิ่งเบิ่งแนวใส่คนนี่
อาจารย์จ๋า
เบิ่งร้านข่อยนี่พี่น้อง
กินแหละ
นั่น
อ้าวเข้าคืนแล้ว
เก้าถึงเงินบาท
เอากระปุ่นออกเอากระปุ่นออก
เอาเอา
อี ให้บ่อยากกินแล้วแต่เด้อ
เอาผ่านแคน
อืม
เอาผ่านแคน
ไอเบียเต้ามาผูกแขนร้านบ่
โอ้ยเอากินอย่างเดียวนะ
เอา
เออ
เอามา
มาผูกให้ร้านอยู่ดีไม่แห้ง
อ่ะ อ่ะ
เอาเอา
เออ
โอ้ยโทษโทษพ่อใหญ่เด้ไปให้พ่อใหญ่ผูกให้เลย
โอ้คนเดียวกับวิธีแห้งร้อยคนนั่นแหละ
ก็เผื่อเราสิผูกได้
ต้องผูกหรอกเอาผูกกับพ่อเลย
เราผูกบ่ได้
เอาเอาไปเงินหนึ่ง
เอามาลงนี่มัน
มากินมากิน
ได้เท่านั้นแหละว่า
โอ้เงินเฮาได้นี่นะ
ลงมาลงมา
สองเท้าโอ้สาวละ
อันนี้มาลง
ใส่ง่ายเจ้า
อืม
กันใส่ง่ายจะได้สิ
ลงมานึกว่าผูกมัน
อ่ะ
เอาหากล้อง
จะแก้บ่
เอากล้องมาให้ในอยมวย
ชิปหนึ่ง
อืมเออยังยุ่งกัน
หมดบ่ปิดบ่
เอาโจกออก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอ่อลงมือลงมือลงมือกินเลย
มาเด้อพี่น้องกินหมูหัน
เอาเค้กเด็
มาเด้อมาเด้อ
เด้อพี่น้อง
โอ้
กินหมดแต่แย่งลูก
เฮ้ย
มันอิ่มเลย
เขาบ่ได้สิถึงปาก
มาถึงปลาเป็นอะไร
มึงนับปฏิมึงที่ไหนไกล
เพิ่งก็ยื้อเอาแขนบักกวงๆงับเขา
มาเข้ามา.